สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซปต์เฮาส์นะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองหญ้าปล้องนะครับผมตำบลพังโคนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับผมผมสิพามาเยี่ยมชมบ้านสองชั้นนะครับสไตล์ทรงไทยประยุกต์นะครับผมครับ บ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับมีอยู่ที่สองร้อยตารางเมตรนะครับผม หน้ากว้างจะกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับส่วนลึกของตัวบ้านจะอยู่ที่ สิบสี่เมตรนะครับผมมีด้วยกันนะครับ สี่ห้องนอนนะครับผมสี่ห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับผมแล้วก็มีอยู่สองห้องครัวนะครับผม สไตล์การตกแต่งของบ้านหลังนี้นะครับผมก็สิเป็น สไตล์เป็นแบบไทยประยุกต์นะครับผมก็สิมีการติดหินโชว์นะครับอยู่ตรงเสานะครับผมเสาโชว์นะครับผมก็สิมีระแนงเหล็กพ่นสีดำนะครับผม ตัวระเบียงด้านบนนะครับผมก็สิ เป็นล่าวเหล็กพ่นสีดำเพื่อกันนะครับผมโดยโดยบ้านหลังนี้นี่เขาส่งมอบงานไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับแต่ว่าพอดีเอ่อเขามาขอทายเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับบ้านหลังสวยๆหลังนี้นะครับผม พื้นที่เฉลียงนะครับผมด้านหน้านะครับผม กว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับผม ยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับผม ทั้งไอ้ทั้งทั้งสองชั้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ สไตล์การตกแต่งก็เป็นคือเช่นเคยครับผม ของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส เอ็น Concept House นะครับผมก็หลักๆก็คือ ตัวบันไดนะครับผมตัวนี้ก็ที่เป็น ใต้ล่างผสมกับกระเบื้องนะครับผมเป็นการเปื้อนแล้วก็เป็นการเปื้อนรอบบ้านเลยนะครับผมก็สิเป็นใต้ล่างรอบบ้านขึ้นกันนะครับผมตัวนี้นะครับผม ส่วนภายในนะครับผมภายในนี่ก็สิขอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแค่เป็นภาพนิ่งนะครับผมเพราะว่าภายในเพิ่น ของบ้านเพิ่นบ่สะดวกให้บันทึกบันไดนะครับผมครับเพราะเพิ่นได้เข้าย้ายอยู่แล้วนะครับผม ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้าน สองชั้นไทยประยุกต์นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House นะครับรับสร้างอยู่ทางภาคอีสานตอนบนนะครับผม ในเขตพื้นที่จังหวัด สกลนคร บึงกาฬหนองคายนครพนมอุดรธานีนะครับผมแล้วก็มุกดาหาร มีกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่นเป็นบางอำเภอนะครับผม ทางเฮานะครับมีทั้งวิศวกรแล้วก็สถาปนิกในการควบคุมในการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะครับผม ลูกค้าสามารถติดต่อเข้าได้ทั้งสามช่องทางนะครับผมช่องทางที่หนึ่งนะครับคือเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด หก สาม เก้า นะครับช่องทางที่สองนะครับเป็น Facebook นะครับ เอส เอ็น เอ็น Concept House นะครับผมแล้วก็ช่องทางที่สามนะครับผมเป็นช่อง YouTube นะครับผมชื่อช่อง เอส เอ็น Concept House รับสร้างบ้านนะครับผม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้มันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำครับผมเพื่อมีคลิปพาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าหลังใหม่ๆที่ได้เห็นก่อนไผนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม อย่าลืมนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส แอนด์ เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมสวัสดีครับ